สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ฝนตกดีป่ะเนาะทางบ้านพี่น้อง นั่นลุงแม็กฝนตกแห้งครับ ตกเบิดมือตั้งแต่ ตีหนึ่งจนฮอดหกโมงแลงยังบ่ทันเศร้าตกอยู่ ฝนตกดีครับครับ ฝนตกดีฝนตกดีมากๆเลยฝนตกดีมากๆเลยครับบ้านทางใดฝนตกแน่ก็คอมเมนต์ เด้อมาคอมเมนต์ได้ครับผม คอมเมนต์ ให้ฮู้จักนำแน่เด้อบ้านทางใดฝนตกก็ได้ ฝนตกครับ อันนี้คือกลางร่มนะครับกลางจ้อง กลางจ้อง ทำอาหารครับ กลางจ้องทำกับข้าวครับพี่น้อง โอ้ยบ้านลุงแม็กเป็นตาลิโตนี่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแม็กได้ได้ สงสารลุงแม็กให้กำลังใจลุงแม็กได้เด้อครับเด้อพี่น้อง อยู่ชนบทบ้านนอกบ้านนานี่แหละครับเนาะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงแม็กได้เด้อครับ ดูแลพอ เป็นบ่สำบายนะครับดูแลผู้ปกครอง นะครับผู้บุพการีของเราเป็นบ่สำบายให้ก็ต้องมาดูแลนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับผม ฝนตก อากาศเย็นอากาศลดลงประมาณสิบแปดองศาครับผม นี่ อันนี้เป็นใบยานางนะครับผมใบยานางนะครับใบใส่แกงอ่อมหน่อไม้ แกงอ่อมเห็ดนะครับ ใบยานางครับ อืม อ่าลวกผัก ลวกผักครับพี่น้องครับ ลวกผักกินกับป่นครับ อืม